ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟสมุนไพรชั้นดี 36 ชนิดค่ะ ขอแจ้งข่าวสารนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่มีเจตนาในการจัดทำขึ้นฟรีเป็นการกุศลค่ะ เพื่อให้ทุกท่านที่มีความเชื่อในศาสตร์ของพลังตัวเลข ได้ดูได้ฟังเป็นแนวทางในการนำไปคัดสรรหรือว่าเลือกเบอร์โทรศัพท์มงคลด้วยตนเองนะคะ หากท่านใดค่ะ เขียนสอบถามใต้คลิปนะคะ ด้วยภาระหน้าที่การงานของผู้จัดทำดังนั้นจึงไม่สามารถตอบคำถามของทุกท่านได้ ขอให้ทุกท่านเรียนรู้ให้มากเรื่องตัวเลขมงคล เพื่อนำความรู้ที่ได้มาปรับมาเลือกเบอร์โทรศัพท์ให้เหมาะสมตรงกับจริตและบุญบารมีของเรานะคะ เพื่อส่งเสริมให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรือง และมีความสุขตามมานั่นเองล่ะค่ะ จงเลือกดูอย่างมีสติโดยไม่นำไปงมงายนะคะเพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำของเราในเบื้องต้น ปฏิบัติตนเป็นคนดีค่ะ ประกอบอาชีพสุจริต ขยันขันแข็ง นั่นคือ step แรกนะคะ ที่เราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ และจากสถิติตัวเลขมงคลค่ะ เป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบ ที่จะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยความปรารถนาดีค่ะ ขอให้โชคดีในการหาเบอร์โทรศัพท์มงคลมาใช้กันทั่วหน้าจ้า ท้ายที่สุดนะคะ ขอขอบคุณแฟนช่อง Top Secret Number ทุกท่านที่ยังคงเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาค่ะ ความสำเร็จค่ะเป็นคำสั้นๆนะคะ แต่ว่าก็ทำได้ยาก หากคุณพยายามจนสุดกำลังในการดำเนินชีวิตค่ะ แต่ทำไมนะคะ คุณไม่เคยสำเร็จกับความตั้งใจที่ตั้งปณิธานไว้สักที อย่าบอกว่าคลิปนี้ค่ะ อาจจะเป็นหนทางนำพาคุณนะคะ ไปสู่คำสั้นๆคำนั้นความสำเร็จ เพราะเราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับกลุ่มเลข 2465 สำเร็จค่ะ ที่สุดแห่งรัก ร่ำรวย และก็ความสมบูรณ์พูนสุขทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะคะ มาฟังคำตอบไปพร้อม ๆ กันจ้า ก่อนอื่นค่ะ ขอทำความเข้าใจกับความหมายของคู่เลขแต่ละคู่ก่อนนะคะ คู่เลข 24 หรือว่า 42 เสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใครเจอใครรักนะคะ ใครเจอใครหลง มีเสน่ห์เป็นที่รักของคนทั่วไป มีโชคลาภทางการเงินเสมอๆนะคะ โชคดีทั้งด้านการเงินและก็ด้านความรักค่ะ หากคุณมีเลขคู่นี้ในเบอร์โทรศัพท์นะคะ 24 หรือว่า 42 หายห่วงค่ะ มีทั้งความรักดี การเงินดี และก็การงานดีนะคะ ตามติดค่ะ มาที่ความหมายของคู่เลข 46 หรือว่า 64 นะคะ พลังตัวเลขคู่นี้ค่ะ จะส่งผลให้ผู้ใช้นะคะ มีเสน่ห์ มีเงินมีทองนะคะ มีกินมีใช้ มีชีวิตที่มีความสุขค่ะ ช่างเจรจาเข้ากับผู้อื่นได้ง่ายนะคะทำมาค้าขึ้น หาเงินเก่งมากๆค่ะ ความสุขมาพร้อมการเงินแบบนี้คนดีหามาใช้นะคะ และก็ตามมาด้วยความหมายของคู่เลข 65 หรือว่า 56 นะคะ พลังความสำเร็จแบบก้าวกระโดดค่ะ โชคจะเข้าข้างคุณเสมอนะคะ คุณจะมีทั้งเรื่องทรัพย์สินเงินทองนะคะ และมีโอกาสดีๆเข้ามาเรื่อยๆ แถมฉลาดค่ะ แล้วก็ใครๆก็รัก บริหารจัดการชีวิตได้อย่างดีนะคะเพราะเลข 6 แทนการเงินค่ะ และก็เลข 5 แทนปัญญานะคะ ดังนั้นเรียกว่าเป็นพลังการเงิน และก็มีสติปัญญาผสมผสานกันอย่างลงตัว ก็เลยมีความสุขและก็ความสมหวังนั่นเองละค่ะ ดังนั้นนะคะเมื่อรวมเป็นกลุ่มเลข 2465 ค่ะ เสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ผู้คนสนับสนุน ผู้คนรุมรัก เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายค่ะ มีโอกาส มีโชคลาภ มีความสุข และก็มีความสำเร็จ 2465 ความสำเร็จที่สุดแห่งรัก ที่สุดแห่งความร่ำรวย และที่สุดแห่งความสมบูรณ์พูนสุขค่ะ หวังว่าทุกท่านคงได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะ ก่อนจบคลิปในวันนี้ค่ะ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ขอกำลังใจจากทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งค่ะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและก็สาระดีๆจากทางช่องของเรานะคะ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าจ้า ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ มีสมุนไพรถึง 36 ชนิดในซองเดียวค่ะ เช่น อะโวคาโด เชอร์รี่ มังคุด มะขามป้อมนะคะ เห็ดหลินจือ โสม งาดำ และส้มแขกเป็นต้นค่ะ กาแฟไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล และไม่มีครีมเทียมค่ะ มีอย. 100% ราคาเพียงถุงละ 200 บาทเท่านั้นจ้า สนใจสอบถามหรือสั่งซื้อแค่พิมพ์คำว่าสีทองคอฟฟี่ หรือติดต่อสอบถามนะคะที่เบอร์โทรศัพท์ 098 416 6395 083 546 3562 กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟทางเลือกใหม่ ห่วงใยสุขภาพคุณค่ะ